จากเรื่องเล่าในอดีต ณ ถ้ำแห่งนี้ เป็นเส้นทางเข้าออกของธิดาพญานาค ซึ่งมาหลงรักเจ้าชายของเมืองนี้บนโลกมนุษย์ แต่ครั้นพอถึงวันออกพรรษา ธิดาพญานาคต้องกลับสู่เมืองบาดาล เพื่อไปเล่นน้ำกับพญานาคด้วยกัน จนสุดท้ายเจ้าชายตามมาพบ และรู้ว่าคนรักของตนเป็นพญานาค เจ้าชายจึงขอตัดขาดจากกันที่ถ้ำแห่งนี้ จากเรื่องเล่าดังกล่าวทำให้ทราบว่าถ้ำแห่งนี้สามารถใช้เดินทางไปยังเมืองใต้บาดาลของพญานาค ซึ่งอยู่ใต้แม่น้ำโขงและยังข้ามไปยังประเทศลาวได้ โดยใช้เวลา 9 วัน 9 คืน นอกจากนี้ยังเชื่อว่าสามารถเชื่อมต่อไปยังคำชะโนด ที่จังหวัดอุดรธานีได้ด้วย มีเรื่องเล่าว่า ในถ้ำนี้เป็นเส้นทางที่พระธุดงค์จากลาวใช้ข้ามฝั่งลอดใต้แม่น้ำโขงมายังประเทศไทย แต่พระที่เข้าออกได้นั้น จะต้องเป็นพระที่มีอภิญญาเท่านั้น เป็นผู้มีศีลอันแก่กล้าเท่านั้น จึงจะสามารถมองเห็นเส้นทางสัญจรดังกล่าวได้ถ้ำพญานาคแห่งนี้ ตั้งอยู่ณวัดถ้ำศรีมงคล อยู่ที่อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ถูกพบโดยลุงคำสิงห์เกษริ ซึ่งเดิมเป็นเจ้าของพื้นดินบริเวณปากถ้ำ ต่อมาได้ยกที่ให้กับทางวัดศรีมงคล และพัฒนาจนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดหนองคาย ภายในถ้ำนั้นมีโพรงซึ่งมีลักษณะคล้ายรูอยู่มากมาย ซอกซอยแบ่งแยกออกไปทั่วบริเวณ โดยแต่ละรูสามารถเชื่อมทะลุกันถึงได้อย่างน่าอัศจรรย์ และขนาดรูนั้นก็ใหญ่กว่าตัวคนเล็กน้อย ดูๆไปเหมือนเส้นทางการเลื้อยของงูใหญ่ หรือพญานาคมากกว่าจะเป็นเส้นทางสัญจรของมนุษย์ แถมโพรงเหล่านี้ยังมีน้ำไหลไปตามทางอีกด้วย ประหนึ่งว่าช่วยให้งูเลื้อยไปมาได้สะดวกขึ้น และเมื่อนำมาพิจารณาประกอบกับเรื่องเล่าต่างๆแล้วทำให้เชื่อได้ว่าถ้ำแห่งนี้ต้องเป็นที่อยู่ และเป็นที่สัญจรของพญานาคอย่างแน่นอน ลุงคำสิงเล่าว่าได้เข้ามาถากถางทำไร่ที่นี่ อยู่มาวันหนึ่ง ก็ได้เห็นสัตว์ป่าเที่ยวออกมาเดินหากิน แต่พอเดินเข้ามาใกล้ มันก็ปุบหายลงหลุมไปทันที พร้อมๆกับมีค้างคาวบินออกมาจากหลุม ก็เลยนึกเอะใจว่า น่าจะมีถ้ำอยู่ข้างในแน่ๆ จึงได้ชวนพวกลงไปสำรวจกัน แล้วก็ได้เจอโพรงถ้ำเป็นห้องและคูหามากมาย ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก จนวันหนึ่ง ได้มาทำไร่แถวนี้อีก และเผลองีบหลับไป แล้วก็ได้ฝันไปว่า มีพญานาคตัวสีเหลืองใหญ่ขึ้นมาจากแม่น้ำโขง บอกให้ลุงช่วยเฝ้าดูแลรักษาถ้ำ เพราะเคยเป็นคนเฝ้าถ้ำแห่งนี้มาก่อนเมื่อชาติที่แล้ว ในตอนแรกลุงไม่เชื่อ แต่จากนั้นไม่กี่วันก็เป็นไข้ป่า รักษาหมอปัจจุบันเท่าไรก็ไม่หาย ลุงเลยไปหาหมอนั่งทางใน เขาบอกว่าให้ไปขอขมาพญานาคซะ พอลุงทำตามก็หาย นับจากนั้นลุงก็มาช่วยดูแลถ้ำ คอยพาคนลงไปเที่ยวชมถ้ำครั้งหนึ่งลุงได้ร่วมเดินทางไปกับคณะเดินทางถึงเวลา6 วัน พิสูจน์แล้วว่าเส้นทางคดเคี้ยวในถ้ำสามารถนำไปสู่แม่น้ำโขงได้จริง แต่การออกเดินทางไปยังจุดนั้นยังยากลำบากอยู่ เนื่องจากสภาพในถ้ำมีช่องทางคดเคี้ยวเลี้ยวลดไปมามากมาย อาจทำให้พลัดหลงได้ง่าย ไม่สามารถยืนหรือเดินไปแบบคนธรรมดาได้เลย ต้องเคลื่อนที่ไปเหมือนกับงูก็ว่าได้